สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับสำหรับคลิปนี้นะครับ สิพาพี่น้องมาเที่ยว น้ำผุดทับลาวนะครับผมอยู่ที่คอนสารนะครับผม ซึ่งตรงนี้จะเป็นสวนรุกขชาตินะครับ ของอำเภอคอนสารนะครับ ของ ตำบลห้วยยางเนาะพี่น้องเนาะจังหวัดชัยภูมินะครับผมพาพี่น้องไปเที่ยวนะครับฮ้อนๆแบบนี้พาพี่น้องมาเล่นน้ำนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับ ทาง อุทยานเขาก็เก็บค่าเข้าแล้วนะครับเมื่อก่อนไม่ได้เก็บค่าเข้าเดี๋ยวพี่น้องกะช่วงนี้กะ จะเข้าช่วงเทศกาลเนาะพี่น้องเนาะกะต้อง มีค่าบำรุงรักษานิดหน่อยนะครับผม สำหรับ คนไทยกับบ่แพงนะครับผม เด็ก 10 บาทนะครับผมผู้ใหญ่ 20 บาทนะครับพี่น้องแล้วก็ สำหรับชาวต่างชาตินะครับผมเด็ก 50 บาทนะครับผมผู้ใหญ่ 100 บาทนะครับผม ไปเดี๋ยวเราสิพายางไป ข้างล่างนะครับผมไป ดูนะครับผมสถานที่เล่นน้ำเนาะคลายร้อนนะครับผมช่วงร้อนๆอย่า ช่วงหน้าร้อนตอนนี้นะครับผมกับพาแม่พา ป้านะครับผมพาน้าพาอายมาเล่นน้ำนะครับผมพาหลานมาเล่นน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เข้ากับสิได้สัมผัสกับเสียงบรรยากาศไปแบบนี้แหละครับผม เสียงจักจั่นเลไลนะครับผม นี่พี่น้อง ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมอยู่ด้านล่างเนาะพี่น้องนี่ก็จะเป็นบริเวณร้านค้านะครับผมเป็นร้าน ค้าแบบของชุมชนของชาวบ้านนะครับพี่น้องก็จะมีพวกเสื้อผงเสื้อผ้าให้เด็กน้อยนะครับผม สำหรับผู้ใดที่บ่ได้เตรียมชุดเตรียมหยังมาให้ลูกให้หลานเล่นน้ำก็ มาเลือกซื้อเลือกหาได้ตรงนี้นะครับผม ไป ย่างไปเบิ่งกันนะครับผม บริเวณด้านนู้นนะครับ ก็จะมีพวกร้านค้านะครับผมพวกร้านอาหารนะครับ ผม มานี่บ่ต้องอดอยากนะครับพี่น้องเยอะแยะนะครับผมนี่ ด้านข้างนี้ก็จะมีพวกพ่อค้าแม่ค้านะครับคอยที่จะเตรียมเสื่อเตรียมสาดไปให้เรานะครับผม เขามาปูสาดแล้วเพื่อนก็จะไปหาให้เขาเลือกที่เลือกทางนะครับ แล้วเขาก็สามารถเลือกที่นั่งได้เลยนะครับ เขาก็จะมาสอบถามนะครับผม นี่โอเค ไปโอ้เสียงจักจั่นเรียไล่ไหมพี่น้อง เนาะครับ อันนี้บรรยากาศนะครับรอบๆเลยนะครับผม วันนี้คนหลายบอเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าคนเยอะไหมนะครับ ไป เดินไปดูกันนะครับผมไปเลือกดู ว่าสินั่งหม่องใด คนหลายบ่มื้อนี้ นะครับ ผู้ใดหาสถานที่คลายร้อนเด้อพี่น้องเด้อ น้ำผุดทับลาวชัยภูมินะครับผมมาได้นะครับผมเบิ่ง บรรยากาศนะครับ รอบๆพี่น้อง เล่นได้นะครับผม เขานั่งหมดนะพี่อันไปหาหมองนั่งปะ ฟังทั้งพุ่นเหรอ มันคือสีนั่นแท้ ทั้งพี่เด้อ คนสิหลายบ่ นี่ อันนี้บรรยากาศรอบๆนั่ง
เดินนี่ก็ไปให้
ตรงนี้นั่งได้ปะครับ หรือว่า อ๋อ นั่งตรงนี้ก็ได้มั้งข้างบนนะ นั่งข้างบนนี่ก็ได้มั้ง ไปเดี๋ยวไปดูฟังพุ่นก็ได้ ไปเบิ่งฟังพุ่นก็ได้ ไป เดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนู้นกันนะครับผม เมื่อนี้คนกับบ่ค่อยหลายปานใดเด้อพี่น้องเพราะว่ามันน่าจะเป็นวันศุกร์ด้วยแหละ แล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์น่าจะคนเยอะอยู่นะครับผมแต่ก็ มี เขาพาลูกพาหลานมาเที่ยวมาเล่นอยู่นะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมพร้อมนะครับผมนู่นดูไฮไลท์นะครับผม น้ำใสน่าเล่นมากเลย มื่อนี้ก็ได้มีโอกาสมาทำคลิปให้ดูนะครับผมไปเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะครับผม ไป ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปเลือกที่สถานที่นั่งก่อนนะครับผม สถานที่นั่งตรงนี้นะครับ มันก็ให้เราเลือกได้เนาะพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปหาเบิ่งกันครับผมว่าเราจะนั่งตรงไหนกันดี เอาตรงนี้ปะ ตรงนี้ก็ได้เนาะ นี่ครับผม อันนี้จะเป็นบรรยากาศรอบๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบๆหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับผมบรรยากาศรอบๆว่าจะเป็นยังไง คนก็หลายอยู่ด้วยพี่น้องมื้อนี้ ฝั่งด้านนี้นะครับผมก็จะเป็นฝั่งของร้านค้านะครับผม ซึ่งเราบ่ต้อง ย่างมาซื้อก็ได้พี่น้อง เพราะว่านะครับผมร้านค้าแต่ละร้านนะจะมี เพิ่นถือเสื่อถือสาดนะครับผมย่างนำก้นเฮานะครับผม ซึ่งเสื่อเราไม่ได้เสียค่าบริการนะครับ แต่เราจะได้คือสั่งกับข้าวกับเขา สั่งกับข้าวกับร้านเขานะครับผมเขาก็จะ เดินเอาไปส่งที่เรานั่งเองนะครับผมนี่พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น โซนบริเวณร้านอาหารร้านค้านะครับผม แล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับผม ไปเดี๋ยวขออนุญาตไปเอื้อนร้านก่อน โอเคครับ ไปเจอกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ผม พาพี่น้องนะครับ ผมมาเที่ยวนะครับ อยู่ที่น้ำผุดทับลาวนะครับ พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ผม เป็นบรรยากาศแบบธรรมชาติอีหลีนะครับ พี่น้อง อันนี้ก็เสียงเลไลเสียงจักจั่นนะครับ ผม เขาเอิ้นเสียงจักจั่นนะครับ ผม เป็นธรรมชาติอีหลีนะครับ ผมแล้วก็ พร้อมกับบรรยากาศฝนนะครับ ผมมาแล้วนะครับ ผมพี่น้องกสิพากันย่างกลับแล้วนะครับ ผม กสิพาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศซัมนี่นะครับ ผม ในช่วง ปิดเทอมนะครับของเด็ก นะครับ ของเด็กน้อยของลูกๆหลานๆนะครับ ผมกะพามาเที่ยวนะครับ เป็นอย่างเนาะบัดนี้เนาะมันเหี่ยวจักจั่นบ่เนาะ ไป เดี๋ยวจะกลับแล้วนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ มันว่าเป็นเหี่ยวจักจั่นเนี่ยพี่น้อง มันเป็นฝนแล้วฝนมาแล้วฝนมาแล้วไปเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับผมไปแล้วครับ